สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับผมโจ nateechannel นะฮะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่กำลังเปิดร้านกาแฟอยู่นะครับ ต้องมีคำถามเกิดขึ้นในใจแน่นอนคำถามมีอยู่ว่าเราจะเลือกเมล็ดกาแฟอย่างไรให้ปังนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือสิ่งที่สำคัญสิ่งหนึ่งในการเปิดร้านกาแฟนะครับ วันนี้ผมสรุป 5 วิธีการเลือกเมล็ดกาแฟอย่างไรให้ปังนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน ข้อแรกนะครับ กลุ่มลูกค้าเราเป็นใคร ในเมื่อเราจะขายของครับ เราต้องรู้ว่าเราขายให้ใครนะครับ เช่น กลุ่มลูกค้าเราอยู่ในย่านตลาดหรือย่านออฟฟิศเราต้องเข้าใจว่าเมล็ดกาแฟที่เราจะใช้เนี่ยมีรสชาติอย่างไร เช่น กลุ่มลูกค้าที่เราจะขายเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าทั่วไป ซึ่งกลุ่มลูกค้าทั่วไปเขาจะไม่ชอบกาแฟที่มีการติดเปรี้ยว เราอาจจะต้องใช้เม็ดกาแฟที่เป็นคั่วกลางค่อนเข้มหรือคั่วเข้ม เพราะพวกนี้จะไม่ติดเปรี้ยวมา หรือเราไปอยู่ในย่านที่กลุ่มลูกค้าเป็นแบบมีรสนิยมการชอบกาแฟคั่วอ่อนอ่อนค่อนกลางคั่วกลาง มันก็จะมีความเปรี้ยวนิดๆติดมาด้วย เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราขายให้ใคร เราถึงจะเลือกเม็ดกาแฟประเภทนั้นๆ มาใช้ในร้านนะครับผมครั้งแรกเนี่ยผมเลือกใช้คั่วเข้ม เพราะว่าตอนนั้นน่ะผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมาก แล้วก็กลุ่มลูกค้าหลักๆ ก็จะเป็นคนที่ไม่กินกาแฟเปรี้ยวเลย จึงเลือกคั่วเข้มมาใช้ เดี๋ยวจะเล่าต่อว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเกิดขึ้นนะครับ ข้อ2ครับรสชาติที่ถูกปาก รสชาติที่ถูกปากมันก็ต้องย้อนกลับไปข้อเมื่อกี้ฮะซึ่งเราต้องทำความเข้าใจว่ารสชาติไหนเป็นรสชาติที่ลูกค้ากลุ่มหลักของเราถูกปากนะครับ อย่างของผมตอนนี้ที่ร้านจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันคือเอาแบบชัดๆเลยนะ คนที่กินกาแฟขมไม่ติดเปรี้ยว กับคนที่กินกาแฟเปรี้ยวไม่ค่อยขมอันนึกออกไหมฮะนั่นแหละครับกลุ่มลูกค้าของผมจะมีอยู่ 2 กลุ่มด้วยกัน อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะคือคนกินขมไม่กินเปรี้ยว คนกินเปรี้ยวไม่ติดขมนะฮะเราต้องเลือกเม็ดกาแฟที่ถูกปากลูกค้ากลุ่มหลักของเรานะครับหรือในช่วงแรกของการเปิดร้านเราจะใช้เม็ดกาแฟตัวเดียวในการทำกาแฟทั้งร้อนและเย็นก็ได้ครับเพื่อง่ายต่อการจัดการในร้าน ตัวเดียวสามารถทำได้ทั้งร้อนและเย็น เพื่อนๆลองไปหาดูว่ามันมีเม็ดแบบนั้นอยู่ไหมมันมีครับเดี๋ยวจะเล่าต่อไปว่ามันเป็นเม็ดที่สามารถกำหนดได้หรือไม่นะฮะ 3. แบรนด์และโรงคั่วต่างๆนะครับในตลาดขายเมล็ดกาแฟบ้านเรานะครับจะมีกลุ่มผู้ค้าเมล็ดกาแฟที่เป็นแบบแบรนด์หลายๆแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น 1 2 3 4 ลองไปหาดูนะครับว่าจะมีแบรนด์ต่างๆมากมายผมไม่ขอเอ่ยชื่อละกันและอีกแบบหนึ่งคือเป็นแบบของโรงคั่วต่างๆสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มเปิดร้านกาแฟใหม่ๆผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้จักโรงคั่วต่างๆหรอกก็อาจจะไปซื้อเม็ดกาแฟแบรนด์มาใช้ข้อดีคือง่ายครับคือเราจะไปซื้อเมื่อไหร่ก็ได้คือข้อเสียเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดกับทางแบรนด์เขาได้ว่าเราจะให้เขาคั่ววันไหนคั่วเมื่อไหร่อันนี้คือข้อเสียเพราะฉะนั้นเราก็ได้แต่ไปซื้อมาแล้วเอามาใช้แค่นั้นและดูเพียงแค่วันหมดอายุว่ามันหมดเมื่อไหร่ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของ โรงคั่วต่างๆ ข้อดีของโรงคั่วต่างๆ คือเราสามารถกำหนดโปรไฟล์กาแฟกำหนดโปรไฟล์หมายความว่าสมมุติว่าในโรงคั่วเนี่ยเขามีรูปแบบของการคั่วกาแฟในแบบต่างๆเนี่ยเราสามารถเข้าไปเลือกชิมแล้วเราถูกใจแบบไหนเราไปเลือกโปรไฟล์แบบนั้นมาใช้ในร้านกาแฟของเรานะครับและอีกอย่างคือถ้าสมมุติว่าเรารู้เราทำไปเรื่อยๆ แล้วเรารู้ว่าร้านเราอ่ะใช้เม็ดกาแฟกี่กิโลต่อเดือนเนี่ยเราจะสามารถกำหนดได้เลยครับว่าเราจะให้คั่วกี่กิโลนะครับวันไหนหลังจากคั่วแล้วมันจะพร้อมใช้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเพื่อนๆลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้มันจะโยงไปอีกหัวข้อหนึ่งนะครับข้อที่4ครับอายุของเมล็ดกาแฟเมล็ดกาแฟนะครับหลังจากที่คั่วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีอายุของเขาโดยที่คั่วเสร็จปุ๊บเรายังไม่สามารถเอามาใช้ในร้านได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วง regas หลังจาก 5 วันถึง 7 วันเนี่ยมัน regas เสร็จมันจะสามารถเอามาใช้ในร้านกาแฟได้นะครับรสชาติจะดีมากกราฟของมันจะค่อยๆตกลงนะครับคืออายุของเขาเนี่ยจะไม่ใช่แบบว่าคงที่เสถียรตลอดเวลา สิ่งหนึ่งที่เจ้าของร้านต้องทำความเข้าใจคือเรื่องของ loop เวลาของอายุเม็ดกาแฟคั่วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคั่ววันที่1 regas เสร็จวันที่ 7 เราสามารถเอาเม็ดกาแฟมาใช้ได้ในร้านคือวันที่ 7 มันจะเป็นช่วงรสชาติที่ดีที่สุด จากนั้นมันจะค่อยๆ drop ลงเรื่อยๆครับ ร้านผมจะใช้เม็ดกาแฟไม่เกิน 1 เดือนกับอีก 10 วันนะก่อนเม็ดกาแฟเราจะหมดประมาณวันนี้เราสามารถบอกโรงคั่วได้เลยว่าพี่สั่งเม็ดกาแฟครับตัวที่เราใช้ปกติเนาะแล้วเขาก็จะคั่วให้เรา พอช่วงเม็ดกาแฟล็อตแรกเราหมดเนี่ยล็อต2มันพร้อมใช้ต่อได้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจว่า 1 เดือนเนี่ยเราใช้เม็ดกาแฟกี่กิโล หรือ 1 เดือนครึ่งเนี่ยโดยประมาณนะครับ จริง ๆ มันไม่ได้ fix หรอกแต่ว่าผมอ่ะเอาประสบการณ์ของตัวเองเข้าว่าจะไม่ให้เกิน 1 เดือน 1 เดือนครึ่งเอางี้ดีกว่าเอาง่ายๆ 1 เดือนครึ่งแต่จริงๆประมาณ 1 เดือนมันก็หมดแล้ว มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความคงที่ของรสชาติเสถียรครับข้อที่ 5 ครับ ต้องเข้าใจวิธีการสกัดกาแฟที่ดีนะครับ ปัจจัยคือเบอร์บดเวลา ปริมาณน้ำสัมพันธ์กับเนื้อกาแฟที่เราใช้นะครับ 3-4 อย่างเนี้ยมันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ช็อตกาแฟออกมาดีครับ ถ้าเราเข้าใจ 5 ข้อที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ผมว่าเม็ดกาแฟที่เราเลือกปังแน่นอนนะ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับใครที่กำลังเปิดร้านกาแฟแล้วไม่รู้ว่าจะเลือกใช้เมล็ดแบบไหนนะครับ ลองไปซื้อมาสกัดแล้วลองชิมดูครับ ผมว่าน่าจะทำให้เราได้คำตอบชัดเจนยิ่งขึ้นมากกว่าที่ผมพูดนะครับ ไปลองเลยครับ อย่าขี้เหนียวครับ ไปซื้อเม็ดมาเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมซื้อมาเยอะมาก ซื้อจนแบบโอ้โห เหลือเอาไว้ดูดกลิ่นในตู้เย็นนะครับ ยังไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับ EP หน้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมมาเล่าสู่กันฟังใหม่นะครับ สวัสดีครับ